มาค่ะ มาต่อกันที่ EP 2 นะคะสำหรับโปรโมชั่นวันสงกรานต์นะคะ โปรโมชั่นวันสงกรานต์มาดูกันว่าบีจะจัดอะไรให้บ้างนะคะมาที่ตัวแรก ตัวแรกนี่ <laughs> โอ้ยน่ารักจังนะคะ ต้นนี้จะเป็นเมืองหนองคายนะคะ น่ารัก คือไซส์ยังไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็กนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้เอาไปโปรเลยนะคะ เอาไปที่ 59 บาทนะคะสำหรับเมืองหนองคายนะคะ ก็มีไม่เยอะนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเมืองหนองคายของบี บีจะบอกว่าช่วงนี้แบบร้อยเอ็ดร้อนมาก แล้วใบมันเราต้องเติมน้ำนะ ไม่งั้นใบมันจะแบบเหลืองๆหน่อยเนาะ ต้องอย่าให้น้ำขาด ถ้าอากาศร้อนมากๆอะน้ำต้องมีตลอดนะ อันนี้มัคควานรังสรรค์ มัคควานรังสรรค์ไม่ป้ายนะ เดี๋ยวมันจะมีทั้งป้ายและไม่ป้าย ไม่ป้ายแบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่ป้ายราคาไซส์ประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กเลย เอาไปที่ 69 บาทนะคะสำหรับมัคควานรังสรรค์ไม่ป้ายนะคะ นี่สวยๆเลยนี่นะคะ นี่ ไซส์ไม่เล็กนะคะ เอาไป 69 บาท อ่ะ มาที่ อันนี้เลยดงนะคะ เป็นดง อันนี้จะเป็น สีเจริญกรุงนะคะ สีเจริญกรุงบีก็สีสวยทั้งนั้นเลย สีแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีเจริญกรุงปกติขายอยู่ต้นละ150 บาทนะคะ วันนี้เอาไปราคาโปรเลยนะคะ เอาไปที่ 99 บาทนะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวบีถ่ายรูปให้เลือกนะคะ 99 บาท ก็ พยายามมาจัดโปรให้คุณผู้ชมได้ของดีๆ ของใหญ่ๆนะคะ ไปเลี้ยง บีไม่ได้ขายบอนไซส์เล็กนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดบอนของบี ทุกคนอาจจะคิดว่า บีอาจจะเหมือนขายราคาสูงกว่าคนอื่น แต่ทุกคนต้องดูด้วยค่ะว่าบอนบีอ่ะมันราคามันต้นใหญ่ คือบีเห็นบางคนอ่ะเขาก็ขาย ถามว่าเขาขายถูกกว่าบีใช่ แต่ว่าบีเห็นบอนเขาอ่ะ มันไม่ได้ต้นใหญ่มาก มันต้องดูด้วยว่า เขาขายอ่ะเขาขายไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะ บางที่สาวนครชัยศรีนะคะ ปกติสมัยก่อนก็อยู่ที่ 2,500 เนาะสำหรับสาวนครชัยศรีก็เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่สวยมากๆนะคะ วันนี้ก็มาจัดโปรให้นะคะ สาวนครชัยศรีวันนี้จัดโปรให้ที่ เท่าไหร่ดี ปกติบีก็ขายอยู่ประมาณ 180 นะคะ วันนี้เอาไปที่ 90 บาทนะคะสำหรับสาวนครชัยศรีนะคะเอาไป 90 บาท นี่สวยนะบีมันจะมีทั้งชมพูเข้มและชมพูอ่อนนะเดี๋ยวบีจะ เนี่ยมันจะออกแบบชมพูอ่อนๆแบบนี้ก็มีสำหรับสาวนครชัยศรีเนาะเดี๋ยวบีจะถ่ายรูปให้เลือกใครชอบอันไหนก็ค่อยเลือกเอานะคะสวยนะสาวนครชัยศรีอ่ะมาที่อันนี้ก็จะให้โปรเหมือนกันอันนี้ชื่อว่า อะไรนะ เจ้าพญานาหมื่นนะคะเป็นบอนที่แผงมาจากอสงไขยเนาะอสงไขยไม่ป้ายก็จะเป็นเจ้าพญานาหมื่นถ้าป้ายก็จะเป็นอสงไขยต้นนี้บีให้ราคาโปรเหมือนกันนะคะเอาไปที่ราคา79 บาทนะคะ เหมือนเดิมนะคะถ้ายอดครบ500 บาทบีส่งให้ฟรีนะคะแต่ว่าถ้าไม่ครบก็ขออนุญาตเก็บค่าส่งนะคะค่าส่งเหมา60 บาทนะคะอ่ะไปต่อกันนะคะ บีจะบอกว่า <laughs> บอนบีเยอะนะบางทีก็ไม่รู้จะเอาอะไรขายก่อนหลังนะคะเอามาที่ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นมัคควานป้ายเนาะป้ายมาสวยๆแบบนี้แล้วต้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะคะ เอาไปที่ราคาต้นใหญ่สวยเลยนะเอาไปที่120 บาทนะคะสำหรับมัคควาน ป้ายต้นใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ มีไม่เยอะนะใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อน ไปที่ บอนที่แบบว่า สวยเวลากัดสีแล้วจะสวยเลยนะคะ สำหรับอันนี้ชื่อว่า ซับเศรษฐีนะคะซับเศรษฐีก็จะเป็นบอนกัดสีแรกๆเขาจะเขียวแบบนี้ก่อนนะคะพอ เขาเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะเป็นสีแดงมาแบบนี้นะคะสวยมากเลยนะคะนี่ซับเศรษฐีบีจะบอกว่า ปกติก็ขายอยู่ประมาณ180เหมือนกันนะคะ100ประมาณนี้แหละ100กว่า วันนี้เอาไปราคาโปรนะคะเอาไปที่ราคา89 บาทนะคะนี่89 บาทนะคะสำหรับทรัพย์เศรษฐี แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้จะเป็นมงคลทรัพย์นะคะมงคลทรัพย์บีขอที่79 บาทนะคะใครจะรับ79 บาทนะคะ ไปต่อนะคะต่อกันที่อะไร ต่อกันที่ วังทองวังทองสวยมากวังทองเป็นบอนประกวดเนาะ ดูเฟิร์นมันมาแย่งอาหารของบอนสีต้องถอนออกนะคะไม่ถอนแล้วมันจะมากินอาหารของบอนสีหมดเลยเนาะวังทองต้นนี้ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะดูใบใหม่ก็เริ่มสวยมาแล้วนะคะช่วงนั้นน่ะบีปลูกมันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยใบมันก็เลย อาจจะชักสั้นแต่ว่า ปกติแล้วนะคะตอนนี้เขากลับมาเป็นปกติสุขแล้วนะคะสำหรับ บอนสีช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนแล้ว วางทองสวยๆแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยบีให้ราคาโปรนะคะให้ที่ราคา99 บาทนะคะสำหรับวังทองเนาะแต่ว่าถ้าใครงบน้อยบีมีต้นเล็กนะมันมีต้นเล็กกับต้นใหญ่นี่นะอันนี้คือต้นใหญ่99นะ ส่วนต้นเล็กคืออันนี้ ต้นเล็กเอาไปที่ นี่นะเอาไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะ ต้นเล็กเอาเท่าไหร่ดีอันนั้น99ต้นเล็กขอที่ราคา69 บาทนะคะนี่ต้นใหญ่เอาไป99ต้นเล็กเอาไป69นะคะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้เลือกนะสำหรับใครที่อยากได้ไซส์ไหนเนาะ มาต่อกันที่ อะไรอีกดี เนี่ยจะมีอันนี้ จะมี ชมพูทวีปนะคะฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยชมพูทวีปนะคะบีปล่อยอยู่ที่ ปกติมันจะขายอยู่ประมาณ250นะคะแต่วันนี้เอาที่190 บาทนะคะแต่ว่าอันไหนป้ายเยอะๆด่างเยอะๆ ก็จะ200นะคะอย่างกระถางนี้จะ200 บาทแต่ว่าถ้า อันไหนแบบประมาณนี้บีให้190นะคะเนี่ย190แต่ว่าถ้าป้ายเยอะๆแบบนี้ก็จะ200นะคะเลือกได้นะคะอย่างนี้ก็190อย่างนี้ก็ อันนี้เอาเท่าไหร่ดีอันนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะอันนี้ก็200อันนี้ก็200อันนี้ก็ป้ายเยอะนี่นะคะขายตามความสวยด้วยนะคะสำหรับชมพูทวีปของบีคือสวยมากๆนะคะบีซื้อแม่พันธุ์มาค่อนข้างแพงอยู่อันนี้ สวยมากเลยเนาะกอเกตมีหน่อแล้วบียังไม่ได้แบ่งหน่อเลยหน่อค่อนข้างเผือกเยอะอยู่เพราะว่ามันด่างเยอะนะคะ ไปต่อนะคะไปต่อรัศมีเงินบีจะบอกว่ารัศมีเงินบีอะ ทำยากมากนี่นะเนี่ยบีจะบอกว่าบีผ่าแล้วแบบ กว่าจะได้ป้ายแบบนี้ <laughs> ยากมากนะคะเขาจะชอบเปิดมาทีหลังเนาะเนี่ยแรกๆเขาก็ยังไม่ป้ายเท่าไหร่เนี่ยพอหน้าร้อนมาโอ้โหแข่งกันเปิดเลยนะคะจะประมาณนี้นะไปลุ้นเขาจะป้ายมาแล้วแหละป้ายมาทีหลังประมาณนี้แล้วเพราะว่าช่วงหนึ่งอ่ะมันหนาวจัดมันก็เลยแบบว่าหยุดการโตนิดนึง พอมันหน้าร้อนแล้วดูความป้ายแบบสวยมาเต็มเลยนะ ปกติอ่ะรัศมีเงินเขาก็ยังขายกันอยู่ที่ราคา200กว่านะคะยังขายกันอยู่ที่200กว่าวันนี้เอาไปราคาโปรนะ เอาไปที่ ต้นถ้าป้ายสวยๆถ้าป้ายมาเยอะแบบนี้ ถ้าป้ายมาเยอะแบบนี้เอาไป120แต่ว่าถ้าแบบว่าเนี่ยเริ่มเปิดมา1ใบแบบนี้เอาไปที่101นะคะดีบีจะแยกให้ว่าอันไหน120อันไหน101อย่างนี้ก็120นะคะ นี่สวยนะบีจะบอกว่าคุ้ม <laughs> บีซื้อแม่พันธุ์มาต้นละ 8,000 นะ อันนี้คือขายแบบราคานี้คือแบบ <laughs> คุ้มเลยนะลูกค้าที่ได้ไปนี่บีบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะบีก็อยากให้เอฟกันนะคะ <laughs> คือแบบแม่ค้าแบบมาสปอยให้แล้วนะคะสำหรับโปรสงกรานต์นะคะ โอเค ลืมต้นนี้เลย ต้นนี้สวยมากนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเพิ่มทรัพย์ เพิ่มทรัพย์ก็เป็นบอนชื่อมงคลเหมือนกันกับพวกมงคลทรัพย์กับทรัพย์เศรษฐีนะคะเพิ่มทรัพย์ต้นนี้เอาไปที่69 บาทนะคะ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้รูปให้เลือกนะคะ แต่ว่าถ้าไหนแบบเนี่ย ต้นใหญ่ๆก็มีนะคะ สวยๆเลย อันนี้จะเป็น อสงไขยอสงไขยบีก็สวยนะ แม่พันธุ์บีซื้อมาต้นละแบบ เป็นหมื่นเลยเอ้ยเป็นหลายพันอะไม่ถึงหมื่นหรอก ตอนนั้นก็ ทำจำนวนไม่ทันขายนะคะ พอบีมามีจำนวนคือบอนมันก็เริ่มแบบราคาลงแล้วนะคะ แต่ว่าบีก็ทำอยู่เพราะว่าบีชอบนะคะ สำหรับบอนสีที่ชื่อว่า อสงไขยเนี่ยเป็นบอนที่บีชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ปกติบีจะขายอยู่ที่ราคา 250 นะคะ ถึง 290 แล้วแต่ความสวยประมาณนี้นะ วันนี้บีขอ ให้เป็นราคาโปรนะคะ ใครมาทันก็ทันนะ ถามว่ามันมีเยอะไหม มันก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ นี่นะ สวยๆแบบนี้เลย บีให้ราคาโปรจริงๆนะคะ เนี่ย คือมาก่อนก็ได้ก่อนจริงๆ สำหรับไซส์ประมาณนี้สวยแบบนี้เอาไปเปลี่ยนกระถาง 8 นิ้วเลย บีให้ที่ราคา 190 บาทนะสำหรับ อสงไขย พอมาปล่อยอสงไขยปล่อยชมพูทวีปมันก็ต้องมีการปล่อยบอนสีที่เป็นตับพุทธประวัตินะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยบอนสีตับพุทธประวัติของบีจะมี จะเป็น นางสุชาดานะคะ มีหลายไซส์นะ นางสุชาดาบีมีหลายไซส์ มีอยู่3ไซส์นะคะ เดี๋ยวให้เลือก เผื่อใครอยากได้ไซส์เล็กก็งบน้อยเนาะ ไซส์ใหญ่ประมาณนี้ ปกตินางสุชาดาบีจะขายอยู่ที่ ถ้าเป็นหน่อบีขายอยู่ประมาณ 300-400 อ่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นชิ้นผ่า แต่ว่ากัดสีสวยๆมาแล้วนะคะ ต้นนี้บีขอที่190 บาทเหมือนกัน ต้นใหญ่นะ พอต้นเล็กรองลงมาแบบนี้ ขอที่150นะคะ แล้วก็ต้นอันเล็กลงมาสุดท้ายนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วแบบนี้ ขอที่130 150 และ190นะคะ เลือกได้เลยชอบแบบไหนนะคะสำหรับบอนสีตับพุทธประวัติที่ชื่อว่านางสุชาดานะ เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ชมนะ สวย มาที่ต้นนี้จะเป็น ตับพุทธประวัติเหมือนกันนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีอยู่3ไซส์เหมือนกันนะคะ มีให้เลือก3ไซส์ อันนี้ชื่อว่าสีมหาโพธิ์นะคะ อยู่ตับพุทธประวัตินะคะ ต้นที่1เนี่ย คือกัดสีชมพูมาแป๊ดๆแล้วนะคะ สีมหาโพธิ์ตอนเด็กเขาจะป้ายแบบนี้นะคะ แต่พอเขาโตขึ้นอ่ะ ความป้ายมันก็จะลดลงลดลงนะคะ นี่มันเป็นแบบนี้ของเขานะ คือเขาไม่ได้แผงนะ คือเขาเป็นแบบนี้นะคะ มี3ไซส์ ต้นแรกเอาไปที่180นะคะ180ต้นที่2เอาไปที่140นะคะ ต้นที่3เอาไป ที่120นะคะ อันนี้คือราคาโปรนะ ปกติบีขายอยู่ประมาณ200อยู่เหมือนกันนะ180ถ้าต้นใหญ่บีก็ขายอยู่ประมาณ300กว่า แต่ว่าเล็กก็คือจะ200อันนี้คือราคาโปรแล้วนะคะ อันนี้180 140แล้วก็120นะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็เอฟเลย บีจะบอกว่ามีสมัยช่วงหนึ่งอะที่บีทำขายใหม่ๆนะอุ้ยลูกค้าชอบมากนะคะสำหรับบอนสีที่ชื่อว่า สีมหาโพธิ์นะคะมาอันนี้บ้าง ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า ไก่เศรษฐีดูฟอร์ม ต้นใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เลือก เอาที่แบบว่าแม่ค้าแพ็คไหวนะ <laughs> จะไม่เอาแบบใหญ่เกินนะคะ ถ้าใหญ่เกินเดี๋ยวแม่ค้าจะเป็นลมก่อน บีแพ็คคนเดียวนะคะ ต้นนี้ไก่เศรษฐีฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ เอาไปที่ราคา โปรนะ โปร ปกติบีขายอยู่ ทุกคนจะรู้ว่าบีขายอยู่ประมาณ180หรือ190นี่แหละ190บีขาย190อันนี้โปรเลยนะคะ เอาไปที่99 บาทนะคะสำหรับไก่เศรษฐีบีบอกเลยว่าเอาไปทำฟอร์มกอเนี่ยเอาซื้อไป2ต้นก็ได้เอาไปรวมกอกันนะคะนี่ สวยเลยนะ คือมันจะแบบว่าไอ้นี่เลยอะ่ะมันจะแบบว่าเป็นพุ่มเลยนะคะอันนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์บีก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะ เดี๋ยวบีจะถ่ายรูปให้เลือกนะสำหรับใครที่ชอบสีแบบไหนก็เลือกได้ตามชอบนะสำหรับศิลานักปราชญ์บีจะบอกว่า เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะ เดี๋ยวบีจะขึ้นต้นแม่ให้ชม ต้นแม่ศิลานักปราชญ์บีสวยมากนะคะ นี่บีอยากให้เก็บนะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะศิลานักปราชญ์ นี่นะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยไม่เล็กนะคะ ดูไปเปลี่ยน 8-9 นิ้วได้เลยบีแนะนำให้เป็น 9 นิ้วอ่ะมันจะได้โตเร็วๆกว่านี้ ที่จริงถ้าบีเปลี่ยน 9 นิ้วมันจะเป็นฟอร์มสวยกว่านี้นะคะ หรือว่าจะไปทำฟอร์มกอก็ได้นะ ศิลานักปราชญ์บีให้โปรนะ เอาไปที่ต้นละ 100 บาทนะคะ ปกติบีขายอยู่ประมาณ180 190นี่แหละบีจำไม่ได้นะ ก็เอาไปที่ต้นละ100 บาท สวยนะ บีจะขึ้นต้นแม่ให้ชมอีกรอบหนึ่งสวยมากนะคะ ไม่ได้นะ มันสวย ต้นนี้ก็จะจัดโปรให้เหมือนกันอันนี้ เดือนกรกฎาเป็นใบกลมน่ารักนะคะ นี่น่ารักมากนะ เนี่ยมีอยู่3ไซส์นะ ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์เล็กนะคะ แต่ไม่ได้เล็กนะ ดูเล็กคือไม่เล็ก <laughs> มีอยู่3ไซส์ ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ไซส์ใหญ่แบบนี้เอาไปที่120นะคะ พอมาไซส์นี้เอาไปที่100แล้วก็ไซส์นี้เอาไปที่90นะคะ90 100แล้วก็120นะคะ ใครอยากได้ไซส์ไหนก็บอกบีได้สำหรับเดือนเกิดใครก็อุดหนุนบีได้นะคะ เดือนกรกฎานะคะ เป็นบอนใบกลมสวยมากนะคะ ให้ที่ตับพุทธประวัติอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้นนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะ เป็นบอนกาบเหมือนกันสวยเหมือนกันนะ บีชอบมากๆเลยนะ บอนกาบเนี่ยสวยมากเดี๋ยวบีจะขึ้นรูปตอนโตให้ดูสวยสุดๆเลยคือพระโมคคัลลานะนะ เอาไปที่ราคาโปรนะพระโมคคัลลานะปกติบีจะขายอยู่ประมาณ250อ่ะ หน่อบีก็ขายอยู่300-400นะถ้าพระโมคคัลลานะ เอาไปราคาโปรนะเอาไปที่120 บาทนะคะไซส์ประมาณนี้แต่ว่าถ้าใครงบน้อยอยากได้ต้นเล็กก็บอกบีได้นะต้นเล็กก็มี เนี่ยต้นเล็กบีให้100 100นะคะสำหรับพระโมคคัลลานะต้นเล็กนะคะ100 บาทต้นใหญ่คือ120นะคะนี่ต้นใหญ่นะคะสวยคือเสียงมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันเริ่มอันนี้แล้ว อ่ะ มาที่อันนี้ อันนี้จะเป็น อะไรนะ เท้าหิรัญพนาศูนย์ไม่ป้ายคือทุกคนเห็นแล้วว่าถ้าป้ายบีจะขายราคา200เนาะตรง EP แรกเนาะแต่ว่าถ้าไม่ป้ายแบบนี้เอาไปที่ราคา69 บาทนะคะเอาไปที่ราคา69 บาทเท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะ ก็ มีอันนี้อีกจะไปสักทีก็ไม่ได้ไปนะคะอันนี้ ทุกคนจะเคยเห็นว่าบีขายอยู่ที่150นะสำหรับทวีลาภเป็นบอนที่สวยมากต้นใหญ่มากนะคะ มีอยู่ไม่เยอะนะใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนเนาะสำหรับทวีราบ เอาไปที่ราคาโปรนะ ไปที่ราคาโปรนี่ ใครมาก่อนนี่เลือกก่อนเด้อเอาไปที่99 บาทนะคะสำหรับทวีลาภนะคะสวยมากนะทวีลาภเป็นบอนที่สวยสุดๆเลย อ่ะสุดท้ายท้ายสุด <laughs> สุดท้ายท้ายสุดนะคะ สุดท้ายท้ายสุดคืออะไรให้โปรคู่โปรคู่อะไร โปรคู่คือ จะเป็นไก่ อะไรจะเป็นไก่แก้วตาเสือกับมั่งมีสีสุขสวยมากนะมั่งมีสีสุขเป็นบอนใบกลมๆนะเนี่ยเริ่มกัดสีมาสวยๆแล้วบีให้คู่นะมีอยู่2คู่นะคะนี่คู่ที่1นะ ปกติ แค่ไก่แก้วเนี่ยบีก็ขายอยู่ที่120แล้วนะคะยังไม่ได้รวมอันนี้แต่วันนี้เอาโปรคู่ไปเลยเอาไปที่100บาทสำหรับ มั่งมีสีสุขต้นนี้กับ คู่กับไก่แก้วตาเสือนะคะ100บาทนะคะโปรนะมีอยู่สองต้นนี่แหละมั้ง <laughs> 2หรือ3นี่แหละ3คู่นี่แหละใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อน120บาทนะคะ นี่อีกคู่หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าใคร อันนี้นี่อันนี้จะต้นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะคู่ที่2เนี่ยจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ สวยๆเลยอยากได้เป็นเฉพาะอันนี้เฉพาะ มั่งมีสีสุขชื่อเพาะเนาะจะออกบอลกลมๆนะตอนโตเขามีความด่างด้วยเห็นไหม นี่ มีความด่างด้วยสวยถ้าใครอยากได้เฉพาะมั่งมีสีสุขบีให้โปร บีให้ราคาโปรเหมือนกันนะ <laughs> กล้องบีไม่โฟกัสขออภัยด้วยนะนี่บีให้ราคาโปรนะเอาไปที่69บาทนะสำหรับมั่งมีสีสุขก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้เลือกนะคะสำหรับใครอยากได้ราคาโปร ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาจัดโปรให้เรื่อยๆเหงื่อแตกเลย <laughs> เหงื่อแตกเลยนะคะมีแต่สวยๆนะพอดีช่วงนี้บีก็ ไม่ค่อยได้เปิดตู้แล้วน้องเขาแบบมีแต่ต้นใหญ่ๆโตๆนะคะนี่สวยมากเลย ก็ขอ อนุญาตนะคะจบคลิปแค่นี้นะคะเพราะว่า <laughs> เหนื่อยนะคะแม่ค้าเหงื่อแตกเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ